สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบกับครูแบมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ คือเรื่องของการทบทวนสระในภาษาไทยค่ะ จากที่เราได้เรียนกันไปในภาคเรียนที่แล้ว นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่าสระในภาษาไทยนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มที่สระตัวแรกกันเลยค่ะ สระตัวนี้นะคะ คือสระอานั่นเองค่ะ ใช่ไหมคะอ่ะสระอาเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ อ่ะ เรามาดูที่ รูปแรกค่ะนักเรียน เป็นการทบทวนนักเรียนรูปแรก ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ คำแรกคืออีกานั่นเองค่ะ นักเรียนสะกดไปพร้อมกับครูแบมเลยนะคะ อ อี อี ก อากา อีกา นักเรียนดูคำว่ากาด้านหลังเห็นไหมคะนักเรียน สระอาเนี่ยจะวางไว้ที่ ด้านหลังของพยัญชนะต้นค่ะรูปต่อไป รูปนี้คืออะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ คือรูปบ้าน คราวนี้เรามาออกเสียงสะกดพร้อมครูแบมเลยนะคะ บ อาน บาน บานไม้โท บ้าน อันนี้คือคำที่ประสมด้วยสระอา ต่อไปนะคะคือ คำที่ประสมด้วยสระ อี สระอีนะคะนักเรียน เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูคำที่ประสมที่สระอีกันบ้างค่ะ รูปนี้คืออะไรคะนักเรียน คำว่า สีไม้ นักเรียนสะกดพร้อมครูแบมนะคะ สอ อี สี มอ ไอ ไม้ ไม้ไม่โท ไม้ สีไม้ สระอีเนี่ย นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าจะเขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือคำว่ามีด มอ อี ดอ มีด สระต่อไปคือสระอู สระอูก็ยังคงเป็นสระเสียงยาวอยู่นะคะ สระอูเนี่ยเราจะเขียนไว้ด้านล่างของพยัญชนะต้นนะคะ นักเรียนดูที่ภาพแรกเลยนะคะ คือคำว่าอะไรคะ คำว่าปูนั่นเองค่ะ นักเรียนสะกดพร้อมครูเลยนะคะ ปอ อู ปู และรูปภาพต่อไปคือคำว่า หนู หอนออูหนู นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าสระอูจะเขียนไว้ด้านล่างของพยัญชนะต้นค่ะ ต่อไป คือสระเอ สระเอก็ยังคงเป็นสระเสียงยาวอยู่นะคะ สระเอเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะต้นนะคะ เราจะเขียนสระเอก่อนแล้วตามด้วยพยัญชนะต้นนะคะ รูปภาพแรกทะเล นักเรียนสะกดพร้อมครูเลยนะคะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล รูปภาพต่อไปคือรูปภาพคำว่า เปล เปล ปอลอเอ เปล ต่อไปคือสระอะไรคะนักเรียน สระแอ สระแอเนี่ยดูเลยค่ะจากภาพเห็นไหมคะ คือคำว่าอะไรคะ กาแฟ นะคะ กาแฟ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ ตำแหน่งของสระแอก็จะอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะต้นเหมือนกันนะคะ ภาพต่อไปคือคำว่า แปรงสีฟัน แปรงสีฟันนะคะนักเรียน เวลานักเรียนสะกด เวลาเขียนเนี่ยก็เขียนสระแอก่อนนะคะ สะกดตามครูแบมเลยนะคะ ปอรอแอ งอ แปรง สออีสี ฟออะนอฟัน แปรงสีฟันนะ รูปภาพต่อไปค่ะ คือสระโอ สระโอก็ได้แก่คำว่า โบ นะคะ ดูจากภาพเลย ภาพแรกคือโบ บอโอ โบ นะคะ ภาพถัดมาคืออะไรคะนักเรียน รูปกระโปรงนะคะ นักเรียนสะกดตามครูแบมเลยนะคะ กรออะกระ ปอรอโอ งอ โปรง กระโปรง ต่อไปคือคำที่ประสมด้วยสระอนะคะ นักเรียนสระอยังคงเป็นสระเสียงยาวอยู่นะคะ เราจะวางสระอเนี่ยไว้ด้านหลังของพยัญชนะต้นนะคะ ภาพแรกเลยค่ะคือคำว่า ดินสอ ดินสอนะคะนักเรียน ดอ อิ นอ ดิน สอ อ สอ ดินสอนะคะ และภาพถัดมาค่ะนักเรียนคือคำว่า สอนนะคะ ดูจากรูปเลยคุณครูกำลังสอนอยู่ถูกไหมคะ จะกดตามครูแบมเลยนะคะ สอ อนอ สอน ภาพถัดไป สระถัดไปก็คือสระอุนะคะนักเรียน สระอุเนี่ยเป็นสระเสียงสั้นนะคะ จะอยู่ด้านล่างของพยัญชนะต้น เวลาเราเขียนเนี่ยเราเขียนไว้ด้านล่างนะคะ จากภาพแรกเลยคือคำอะไรคะนักเรียน คำว่าดุนะคะ นักเรียนสะกดตามครูแบมเลยค่ะ ดออุดุ ต่อไปคือคำว่าอะไรคะ กระปุก กระปุก นักเรียนสะกดตามนะคะกรออะกระ ปออุกอปุก กระปุกค่ะ สระต่อมาคือสระอิค่ะนักเรียน สระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะ วางไว้ด้านบนของพยัญชนะต้น อย่างภาพแรกคือภาพอะไรคะนักเรียน นาฬิกา นาฬิกา สะกดตามครูแบมเลยนะคะ นออานา ลออิลิ กออากา นาฬิกานะคะ ต่อไปภาพต่อไปคือภาพปิ่นโต ปิ่นโตก็สะกดตามครูแบมได้เลยนะคะ ปออินอปิน ปินไม้เอก ปิ่น ตอโอโต ปิ่นโตนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าสระอิอิจะอยู่ตรงไหน ด้านบนของพยัญชนะต้นนะคะ ต่อไปพอสระอิแล้วเรามาดูที่สระอึกันบ้าง สระอึภาพแรกคือ ตึกนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนสะกดตามครูแบมเลยนะคะ ตออึกอตึก ตออึกอตึกนะคะและภาพต่อมานักเรียนรู้กันอยู่แล้วถูกไหมคะ ปลาหมึกนั่นเองค่ะ ปอลออาปลา หอมออึกอหมึก ปลาหมึกค่ะ อันนั้นคือสระที่ เป็นสระทั้งสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวถูกไหมคะ ต่อมานะคะนักเรียนที่เราได้เรียนกันไปคือสระแปลงรูป ถามว่าสระแปลงรูปคืออะไร สระแปลงรูปสระแรกเลยเนี่ยคือสระอะ สระอะเนี่ยเราสามารถแปลงรูปอะเนี่ยเป็นไม้หันอากาศได้ เมื่อมีตัวสะกดอยู่ด้วยนะคะ จากสระอะในรูปนี้จะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศทันทีเมื่อเจอตัวสะกดนะคะ ต่อไปสระเอะเหมือนกัน สระเอะเนี่ยจะแปลงรูปอะนะคะ เป็นไม้ไต่คูค่ะ เมื่อมันเจอกับตัวสะกดนะคะ ต่อไปสระแอะเช่นเดียวกัน จะแปลงรูปอะเป็นไม้ไต่คูค่ะ และสระเออก็จะแปลงรูปอตัวเนี้ยเป็นสระอินั่นเอง เมื่อเจอตัวสะกดนะคะ อันนั้นคือสระแปลงรูปก็คือเปลี่ยนรูปไปเลย ต่อไปเป็นสระลดรูป สระลดรูปเนี่ย ก็คือ เมื่อสระเหล่านี้เจอตัวสะกด รูปจะหายไปทั้งหมดเลย ก็คือสระโอนะคะ สระโอเนี่ยเมื่อเจอตัวสะกดจะลดรูปทั้งหมดนะคะ และก็สระอลดรูปเมื่อทั้งหมด เจอกับ ตัวสะกดแล้วเนี่ย มีรอเรือเป็นตัวสะกดเนี่ย จะลดรูปทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปสระเออสระเออก็จะลดรูปเหมือนกันคือรูป เออเนี่ยจะหายไปเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกด รูปอเนี่ยหายไปเมื่อเจอยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะนักเรียน เดี๋ยวครูแบมจะยกตัวอย่างคำไว้ให้นะคะ ต่อไปสระอัว สระอัวเนี่ยก็จะลดรูปเหมือนกัน ลดรูปก็คือไม้หันอากาศเนี่ยก็จะหายไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำกัน สระบางตัวเมื่อประสมกับพยัญชนะแล้ว และมีตัวสะกดเนี่ยจะแปลงรูปหรือลดรูปหายไปแบบไหนบ้าง นักเรียนมาดูคำนี้ค่ะคำว่าจับ นะคะนักเรียนคำว่าจับนักเรียนเห็นไหมคะ ว่าสระอะเนี่ยจับเนี่ยคือสระอะนะคะนักเรียนแต่ทำการแปลงรูปไป เป็นไม้หันอากาศอยู่ด้านบนเห็นไหมคะจออะบอจับเวลาสะกดก็คือจออะเหมือนกันแต่สระอะได้แปลงรูปไปอยู่ด้านบนแล้วนะคะเมื่อเจอกับตัวสะกด เวลาสะกดก็สะกดว่าจออะบอจับค่ะ ต่อไปคำว่าเป็ดนะเป็ดคือสระเอะนะคะนักเรียนสระเอะแต่รูปไม่ได้เป็นสระเอะได้ทำการแปลงรูปไปแล้วนะคะเวลาสะกดนักเรียนก็สะกดดังนี้ค่ะ ปอเอะดอเป็ดแต่เวลาเขียนให้นักเรียนเขียนแบบนี้นะคะให้เปลี่ยนรูปสระอะตรงเนี้ยเป็นไม้ไต่คูไว้ด้านบนของพยัญชนะต้นนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับการทบทวนสระในภาษาไทยนะคะทั้งหมดที่ครูแบมได้สอนไปครูแบมก็อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้จดจำรูปสระและการออกเสียงต่างๆนะคะฝึกสะกดคำบ่อยๆหากนักเรียนจำรูปสระได้แล้วจำการออกเสียงของสระต่างๆได้แล้วเนี่ยจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยอ่านคำได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะสะกดคำได้ถูกต้องนะคะต่อไปนะคะครูแบมก็มีภาระงานให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ ภาระงานนี้ก็ตามใบงานที่ครูแบมได้มอบให้นักเรียนเลยคือให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำที่ประสมสระที่กำหนดและมีความหมายอย่างละ5คำค่ะ นักเรียนเรามาดูกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะตามตารางดังต่อไปนี้เลยค่ะ สระในตารางแรกนะคะคือสระอาครูแบมก็ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนนะคะคือคำว่าตาตออาตานั่นเองค่ะสระอาคำที่สองคือคำว่ามานีนะคะมานีก็เป็นสระอาเหมือนกันคือคำว่ามานั่นเองค่ะมออามานักเรียนเห็นไหมคะอ่ะต่อไปคือสระอีครูแบมยกตัวอย่างให้คำว่าสี นะคะนักเรียนสะกดตามครูแบมเลยนะคะสออีสี และในคำต่างๆต่อไปเนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยคิดคำที่มีความหมายอย่างละ 5 คำนะคะ ให้นักเรียนทำลงในใบงานได้เลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวนสระในภาษาไทย แล้วเราก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ